คำเตือน รายการนี้อาจจะมีคำพูดเนื้อหา หรือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม คุณผู้ชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำผู้ชมที่เป็นเด็กและเยาวชนนะครับ
Yeah, Jammin' Bang, yeah, money. Hell, Grammy ของกันมา Hell, peach like da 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 peach like da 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 peach like da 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 peach like da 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 da.
เดี๋ยวร้านพี่ป๋องมันเป็นแบบนี้ใช่ป่ะส่วนตรงเนี้ยมันจะเป็นเคาน์เตอร์ถูกป่ะตัวเนี้ยจะเป็นห้องทำงานของพี่ป๋องพี่บี้อ่ะเขาเป็นผู้จัดการร้านเดี๋ยวบีมติดเสียงให้พี่บี้เขา โดยที่เราจะเอากล้อง GoPro ตัวเนี้ยไปติดที่ห้องพี่ป๋องเดี๋ยวคอยดูว่าเราจะทำได้แค่ไหนนะไปลองดู
พี่เล็กนั่งตรงนี้เนาะ
แต่พี่เล็กต้องอยู่นี้พี่
ไป save พื้นที่
ไอ้บอสเดี๋ยวมึงมาดูตรงนี้นี่ที่บอสพี่ อันนี้ประมาณนี้ เนี่ยผมจะนั่งตรงที่ไอ้ก๊อตนั่ง เดี๋ยวพี่ป๋องเขาจะนั่งตรงนี้โต๊ะประจำอย่าไปแตะของบนโต๊ะแกเพราะฉะนั้นเราล่อเสียงไว้ตรงใต้เก้าอี้ก็ได้พี่ป๋องเขาไม่ยุ่งตรงนั้นใช่ไหมพี่สน
ไม่
มาถึงแกก็ไม่มองอะไรเลยใช่ป่ะเอางี้ GoPro จะติดอยู่2มุม ได้โอเคเอาภาพประมาณนี้เดี๋ยวพี่บี้วันนี้ผมต้องรบกวนพี่นิดนึงในการดำเนินเรื่องให้ผมเพราะผมจะติดไวเลสเดี๋ยวบี้ติดไวเลสให้พี่เขาเพราะว่าเสียงตรงมาตรงนี้แล้วจะมีเสียงล่อที่ของพี่ป๋องอีกตัวหนึ่งไปเดี๋ยวพี่ป๋องมาไปเตรียมตัวอย่างอื่นก่อนมาพี่ไป พี่ป๋องใกล้มาใช่ไหมพี่
ใช่ใกล้มาแล้ว
เดี๋ยวพี่เดินล่อเสียงอะไรหน่อยแล้วกัน
ได้
ตามแผนนะพี่นะ
ได้
ช่วยหน่อยนะพี่วันนี้ตัวเดินเรื่องมันคือพี่
ได้
ถ้าพลาดเนี่ยผมก็ไม่รู้จะทำไงแล้ว
ได้
โอเคพี่ได้เดี๋ยวผมไปนั่งสั่ง
ได้
เดี๋ยวรอพี่ป๋องไปเดี๋ยวรอพี่ป๋อง
ครับพี่ป๋องสวัสดีครับ
สั่งของเลยฮะ
ครับผม
เอาอันนี้ก็ได้พี่ลาหูอมจันทร์
ครับผม
ไข่พญานาค
ครับ
หมูกรอบทอดเกลือมันคือ
หมูกรอบทอดเกลือนะครับ
ใช่ครับ ข้าวเปล่าสองพี่
ข้าวเปล่าสองจาน
ครับผมเอาตรงนี้ก่อนพี่
ได้ครับ ขออนุญาตนะครับ
ครับผมอ๋อ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขออนุญาตนะครับ
เอาเลยครับผม
ขออนุญาตนะครับ
เอาเลยครับพี่ เอา ข้าวเปล่าให้2จานครับ ครับ
ขออนุญาตนะครับ
ครับ
ผมมีลาบหมูต้มจานครับ
อืม
ขออนุญาตนะครับ
ครับผม
สวย2จาน
ขอบคุณครับ พี่เอาหมูกรอบทอดเกลืออีกจานครับ
ได้ครับผม
ครับ เอา ไข่เจียวเปล่าจานหนึ่งเอาหมูสับก็ได้ครับ
ครับ
แล้วก็ของข้าวเปล่าอีก2จาน
ครับผม
ครับ
เอา6จานนี่เหมือนคนไม่เคยกินข้าวเลยอะมาคนเดียว โอ้โห ครับ จริงๆคนเดียวข้าว6จานอ่ะข้าวจานร้านเราแน่นมาละจานนึงอ่ะพี่กินยังไม่หมดเลยเอาผมไปดูในครัวก่อนหุงข้าวทันบ้าง
ขอบคุณครับ
ขออนุญาตนะครับ
เอาเลยครับเอาเลยครับพี่
หมูสับครับ
พี่ครับเอาโลงแตก โลงแตกก็ได้
ได้ครับ
ครับผม พี่ครับ
ครับผม
เอาข้าวสวยโถหนึ่งครับ
ครับ เป็นโถพี่ ไม่เคยเจออย่างเงี้ย คนเขาไม่ได้กินข้าวมา3 วันเลย ขออนุญาตนะครับ โลงแตกครับ
มาแล้ว อันนี้โลงแตกใช่ไหม
ใช่ครับ
โลงแตกก็เหมือนมีเป็นทะเลผักผมว่าอร่อยดีนะ ร้านพี่ป๋องชื่อเมนูแปลกๆทั้งนั้นเลยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวดีฮะ พี่ครับเอาไข่เจียวหมูสับจานหนึ่ง แล้วก็ข้าวเปล่าโถหนึ่งด้วยครับมาโถที่2กันดีกว่าฮะเมื่อกี้กินข้าวเปล่าจานไปประมาณสัก1 2 3 4 5 6 จานนะครับข้าวเปล่าหมดไป1โถแล้วผมกำลังสั่งเพิ่มอีก1โถนะฮะ
ไข่เจียวหมูสับครับผม
อ๋อขอบคุณครับพี่
ข้าวสวยอีกหนึ่งโถครับ
ขอบคุณครับพี่โอ้ดีฮะดี พี่ครับ
ครับผม
เอา ลาหูอมจันทร์ครับเอาข้าวเปล่าให้โถหนึ่ง
ข้าวเปล่าอีกโถนะครับ
ครับผมลาหูอมจันทร์นะครับ
ครับ เขาสั่งข้าวอีกโถพี่คนที่ใส่เสื้อลิเวอร์พูลอ่ะเขาไปอดอยากมาจากไหนเนี่ย
ปัง พี่ครับเอาข้าวเปล่าอีกโถนึงครับ
ข้าวเปล่าอีกโถ
ครับ
เดี๋ยวโต๊ะ
ครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขออนุญาตนะครับ
ครับผม พี่ครับเอาข้าวเปล่าอีกโถนึงครับ
ข้าวเปล่าอีกโถ
ครับ
พี่ป๋องครับ ข้าวเปล่าอีกโถแล้วพี่ ผมว่าเขาต้องไม่ได้กินข้าวมาหลายวันนะพี่ออกมาเคลียร์พี่ออกมาเคลียร์
ปัง ครับ พี่ป๋องพี่ป๋อง สวัสดีพี่
ครับผม
ผมพีทพี่
พีทไหนครับ
พีทอีทแหลกพี่
พี่อีทไงพี่พีทไงพี่
พีทอีทแหลกครับพี่
พีทอีทแหลกอ่ะ
พีทอีทแหลก
ที่เขาไปตามไปกินเยอะๆไง
ที่ไปกินพี่โหนงไปแกล้ง ไปกินกับเฮียฮงทำให้พ่อมึงตายอ่ะพี่ทำให้พ่อมึงตายอ่ะพี่
อ๋อ อ๋อ
นั่นน่ะ
อ๋อที่นี่เหรอโอ้ ที่ร้านพี่โหน่ง
ร้านพี่โหน่งไปกินบะหมี่กินข้าวหมูแดง
ฮะไม่
เดี๋ยวนะแล้วก็ไอ้ร้านไอ้หง
แล้ว
ที่เชียงใหม่ป่ะ
บะหมี่เฮียฮงบะหมี่ซุ้มเฮียฮงที่เชียงใหม่
บะหมี่พ่อมึงตายนะ
อ่า
ฮะพี่
ไอ้นั่นลูกน้องพี่เองได้ยินกิตติศัพท์มาดามนะคือ มึงแดกกันไปที่ไหนวะ
<laughs> คือตอนแรกอ่ะผมโทรหาพี่บี้เขาแล้วบอกว่าพี่ป๋องเข้าร้านไหมแล้วพี่บี้ก็บอกติดงานแต่เขาบอกวันนี้พี่ป๋องก็จะเข้าร้าน
ครับ
นะครับ
พอบอกเข้าร้านปุ๊บผมก็เดี๋ยวผมมาก่อนผมเลยมาเตรียมแผนว่าเอ้ยผมเลยเอา GoPro ไปซ่อนที่ห้องพี่ได้ไหมเขาบอกอยู่อย่างเดียวแล้วคำเดียวแล้วเขาบอกง่ายๆเลยว่าทำอะไรก็ได้แต่อย่ายุ่งกับโต๊ะพี่ป๋อง
อ่า อย่ายุ่งบนของเงี้ยอย่ายุ่งกับของบนโต๊ะ
ใช่ ปะ ใช่เดี๋ยวไปเจอถุงยาง
ไม่ใช่เฮ้ยมันมีจริงด้วยเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ ไม่มีไม่ พี่ป๋อง
มีแต่หนังสือ
ไม่เพราะพี่ป๋องไม่ใช้ถุงยาง
สดนะสดนะ
อันนี้แนะนำนะฮะกิตติศัพท์มานานแล้วข้าวต้มผีที่บอกนี่ขอบอกเลยนะฮะ
ครับ
พูดมา
ว่าโต๊ะเยอะนะครับผม
เป็นไงเป็นไง
โต๊ะเยอะลูกค้า
วิญญาณทั้งนั้นเลยครับที่นั่ง
ลูกค้า
<laughs> โอ้โห ข้าวต้มผีจริงๆหลอกร้อน
อันนี้ข้างนอกก็มีอยู่
เขามียังมีอยู่มีก็เข้ามาเรื่อยๆแล้วข้างล่างเป็นสนามบอล
สนามบอล
สนามบอล
แล้วบางทีคนเขาหิวเขาขึ้นมากันแต่ร้านนี้กิตติศัพท์ชอบกิมมิกมาก
ขึ้นมา
ข้าวโถนะฮะเป็นบาทด้วยพี่เล็ก แต่ อันนี้ฮะ
ลงแตก
โลงแตกเป็นโลงแบบโลงคริส
ตอนนั้นมันจะมีหลายแบบมีทั้งโรงคริสต์มีทั้งโรงพุทธ
ลงไทย
มีโลงไทยด้วย
โรงจีน
ม
เหรอพี่
ใช่แต่ว่าโรงไทยอะพอถึงเคยใส่แล้วปรากฏว่า
ี ไม่กล้ากิน
คนอ๋อเหมือนว่า
เพราะโรงไทยมันเหมือนมากเพราะนี่ทำมา
มัน
ใช่
จากสุยาหีบศพนะไม้นี่คือเป็นไม้ที่ใช้อย่างนั้นเลยแต่ว่าแค่ย่อส่วนมาแค่นั้นเอง
เข้าใจครับ ผมเชื่อแล้วว่าทำไมร้านพี่ป๋องถึงแบบคนเงียบ
ฉันเตรียมทำให้
<laughs> เดี๋ยวไงเดี๋ยวคิดตังค์ด้วยพี่ขอบคุณมากๆนะ
ได้ครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ยแต่ว่าอยากให้มาลองข้าวต้มเดอะช็อคนะฮะตรงนี้มันเรียกตรงไหนพี่ผม
ครับ
เรียบทางด่วนรามอินทราครับ
อธิบายไม่ถูก เลียบด่วนรามอินทราซอยอะไรอะพี่
ประดิษฐ์มนุษยธรรม19หรือสนามบอลคิสตันปาร์คเนี่ยแหละครับ
ประดิษฐ์มาดูทาง19คริสตัลพาร์คแวะมาลองแวะมาทานข้าวต้มเดอะช็อคดูนะฮะโอ้ยหลอนจริงๆอะฮะ <laughs> เงียบเงียบ
นั่งกันอยู่เต็มเลยไหมข้างนอก
บรรยากาศธรรมชาติมากแล้วผมนั่ง
เป็นร้านที่มีความเป็น unique
อ๋อใช่
สูงมากนี่จริงแล้วมีคนมาดักรอจะมาอีกไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ย
ผม จริงเหรอพี่
บอกให้ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมอะพี่
ร้านนี้รับเฉพาะแค่2โต๊ะพอ เราแค่นี้พอมีถามว่ามาจ่อรอตรงหน้าปากซอยอ่ะ
มาร้อนนี่ พี่
จอด
ดูบัตรคิวไว้สมุดคิวเนี่ย
ดูสมุดคิวมาเนี่ย
อ๋อ
ปีนี้ยันปีหน้า
คือเต็มทุกวัน
ว่างกิ๊บเลย
ขายบ้างไม่ขายบ้าง
แต่ผม
คนเยอะมาเราไล่กลับไปนะ
ไล่ลูกค้าด้วย
หา
อุ้ยมีหน้าเงียบเงียบพี่ เมนูแต่ละอย่างอ่ะชื่อแปลกๆทั้งนั้น ผมอยากให้มาลองนะครับประดิษฐ์มนูธรรม 19 นะครับข้าวต้มสนามบอลคริสตัลปาร์ค
ใช่ครับ
แวะเข้ามาลองดูถ้าเกิดแวะมาในนี้ก็มีส่วนลดป่ะพี่
มีฮะมีก็ถ้าบอกมาจากรายการ
รายการก็ได้ The Shock ได้คนตามมาเป็นแฟนลด 10%ขอบคุณพี่ป๋องพี่
ขอบคุณครับพี่
ขอแล้วไม่ใช่แล้วก็ขอโทษด้วยพี่ที่ถ้าเกิดภาพหลุดไปไม่
ไม่เป็นไร
ขออนุญาตนะพี่นะขออนุญาตนะพี่นะครับผมก็ขอบคุณพี่ป๋องเดี๋ยวคิดตังค์ด้วยพี่เดี๋ยวผมจะได้กินต่อหรือข้าวทั้งโถนึงพี่นะอย่าลืมครับกดไลค์กด subscribe พี่ที่แหลกนะ channel YouTube Facebook แล้วไป follow IG พี _eat_laek ด้วยครับ
ครับ
ขอบคุณพี่ป๋องนะครับพี่ผมชอบมากเลยพี่
ดีนะกูไม่ได้ชักว่าวอยู่ตรงนั้น
ห้องน้ำอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวผมขออนุญาตกินต่อนะพี่
เกิดทำอะไรไปไม่ทำงาน
เออเนอะกูก็ลืมคิดว่ะ มาไปกินต่อดีกว่า ขอบคุณมากพี่ขอกินต่อพี่
Yeah, man, bang, yeah, man, hell, ใครมีของกินมา Hell, Peach eat like da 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 Peach eat like da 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 Peach eat like da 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 Peach eat like da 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 da.